ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผม AB-PAKPIN Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dragon Raja นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนปรับภาพนะครับ ให้มันชัดนะฮะซึ่งโทรศัพท์ผมมันก็ตอนแรกก็ไม่ได้ชัดแบบนี้นะ เรามาเริ่มกันเลยว่าต้องทำยังไงนะคะก็ตั้งแต่คลิปแรกที่ปล่อยไปเนาะ ผมก็ได้แอบไปเล่นเติมเวลนิดนึง ก็คือตอนนี้เลเวล 61 แล้วนะฮะ ก็จะมีชุดอะไรให้แบบนี้นะฮะ สวยดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับภาพให้ดูนะ ขั้นตอนแรกคือเราเข้ามาตรงที่บวกๆนะครับ มุมขวาสุดอยู่ประมาณกลางๆจอนะ ที่ผมวงๆไว้นี่นะฮะ นี่ตรงมือผมนะฮะ เราก็เข้ามาตรงบวกที่ข้างกระเป๋าเนี่ยฮะ คลิกเข้ามาปุ๊บ แล้วมันก็จะเลื่อนคำว่า เราก็อ่านว่าคำว่าตั้งค่านะฮะ เราคลิกคำว่าตั้งค่า มันก็จะขึ้นมานะฮะ อันนี้ผมแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการ ล็อกจอเนาะ มันจะเขียนว่ามุมมองตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ผมเลื่อนนะฮะ อันนี้ลากจอเร็วนะ ผมเอาแค่ประมาณนี้ มุมมองนะฮะ มุมมองตรงนี้นะ ถ้ามุมมองอิสระเวลาเราต่อสู้อ่ะ เรายิงไปยิงมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะไม่หันตามให้เรานะ มันจะไม่หมุนตามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเรากดคำว่าล็อกมุมมองเนี่ย เวลาเรายิงอะไรเงี้ย มันก็จะหันตามหมุนตามให้นิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็มันก็จะดีกว่านะ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลย ก็เราเข้ามาถึงตั้งค่าเสร็จปุ๊บ เราก็คำว่าจอภาพเนี่ยครับ อันที่3คลิกเข้ามาจอภาพปุ๊บ ถ้าปกติแล้วเกมมันจะตั้งให้ตามสเปคโทรศัพท์นะครับว่าประหยัด speed ราบลื่น อันนี้ของผมปรับสุดได้แค่ละเอียดนะครับ ไม่ถึงสุดขีดสุด แล้วไอ้ข้างบนเนี่ยก็แค่ปิดนะฮะ เรามาดูว่าละเอียดของมันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนนะฮะ ดูภาพได้เลยนะฮะ ดูนะฮะ อันนี้คือละเอียดของที่เราปรับนะครับ เวลาเล่นต่อสู้แล้วมันก็จะ กระตุกหรือ lag นิดนึงนะฮะ delay อะไรเงี้ย ผมจะมาสอนที่มันจะละเอียดกว่านี้นะฮะ อันนี้คือเกมมันปรับให้เรานะครับ มันละเอียดคือประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าไม่ละเอียดมากพอสมควรนะฮะ เราเข้ามาปุ๊บจอภาพ แล้วเรามากดว่ากำหนดเองนะครับ กำหนดเองปุ๊บ ตอนแรกมันจะติ๊กอะไรก็ไม่รู้แหละ เรามาปุ๊บอันแรกเนี่ย สติกเกอร์เราปรับกลาง แล้วก็คุณภาพ วัสดุเราปรับสูงเฉยๆนะฮะ อันนี้คือตัวละครนะ ผมได้ลองมาแล้ว คือถ้าโทรศัพท์ใครลองปรับสุดสุดให้หมดนะ มันจะ lag นะฮะ ถ้าปรับตามผมเนี่ยคือสเปค ต่ำๆก็พอที่จะชัดได้แล้วก็ดีก็อาจจะไม่ delay หรืออาจจะไม่ lag นะฮะ แต่ของผมเนี่ยคือ F9 นะฮะ ก็ไม่ lag ก็ปกติภาพก็ชัดนะครับ แล้วมาต่อนะฮะ ฉากเนี่ย เราปรับสติกเกอร์กลาง คุณภาพวัสดุเราสูง แล้วก็ฉากมากมายนี่คือพวก detail ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ปรับสูงนะครับ ถ้าสูงสุดมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่สวยขึ้นนะฮะ แต่ว่าเราลดเราไม่เอามาก แล้วความละเอียดเรามาเน้นเรื่องความละเอียดนะครับ อัตราแยกนะฮะ อัตราแยกนี่คือปรับสูงสุดเลย คุณภาพ HD เราปรับสูงสุดเงาเราก็ปรับสูงสุดนะครับมันจะดูมีมิตินะไอ้3ตัวเนี้ยผมแนะนำให้ปรับสุดนะครับไอ้ความละเอียดเนี่ย ไอ้หมวดความละเอียดนะครับที่มันมีอัตราแยกแล้วก็คุณภาพ HD เงาเนี่ยผมแนะนำ3อันนี้คือปรับสุดนะครับนอกนั้นคุณจะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะฮะแล้วก็อื่นๆเนี่ยอื่นๆนี่หมายถึง detail เกี่ยวกับ พวกแสงออร่านะฮะถ้าเราปรับต่ำเนี่ยแสงออร่ามันจะไม่ค่อยออร่านะฮะแต่ พอเราอ่ะดูมุมนี้นะมันจะมี ล้อสีส้มๆนะฮะ เราดูแสงมันจะประมาณนี้นะแต่พอเราปรับสูงสุดนะ มาปรับ เกินแสงมันก็ยังอยู่ปกติอยู่นะฮะเขาท้าดวล พอปรับสูงปุ๊บ ปฏิเสธนะฮะ ปรับสูงปุ๊บแสงเรามันก็ยังอยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่า เราจะปรับสูงหรือปรับต่ำอะไรเงี้ย แสงมันจะอยู่เหมือนเดิมนะ ความ detail ของความสว่างของแสงมันก็อยู่เท่าเดิมนะฮะแต่ถ้าปรับกลางปุ๊บความสว่างของแสงมันจะลดลงนะมันจะไม่ค่อยฟุ้งอ่ะ พอเราปรับสูงสุดแสงมันจะฟุ้งแล้วก็สังเกตดูต้นไม้มุมนี้นะครับที่ผมวงนะฮะพอเราปรับเกินปุ๊บต้นไม้มัน พอปรับสูงปุ๊บต้นไม้มันจะหายไปนะเห็นไหมต้นไม้หายไปถ้าเราปรับสูงสุดปุ๊บต้นไม้ก็จะอยู่ก็คือปรับสูงเนี่ย มันก็คงคุณภาพของแสงหรือว่า detail ออร่าอะไรเงี้ยมันก็ยังอยู่ปกตินะฮะ ก็จะประมาณนี้นะตั้งค่าเราจะมาย้ำกันใหม่ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเห็นปะตัวละครมันก็จะมี detail ที่ชัดขึ้นนะครับดูได้นะครับนี่คือมันชัดขึ้นกว่าเดิมนะฮะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาดูใหม่ กดตรงบวกนะครับปุ๊บตั้งค่าปุ๊บแล้วก็จอภาพพอเข้ามาจอภาพปุ๊บ มันจะอยู่ของบางคนก็อยู่ราบลื่นหรือว่า speed หรือว่าประหยัดนะฮะ เรามาดูละเอียดนะฮะละเอียดจำ detail ตรงนี้ไว้นะตัวละครนะครับดูนะครับมันจะไม่มีความคมชัดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เราลองมากำหนดเองนะครับปุ๊บ ตัวละครเนี่ยเราเอากลางสติกเกอร์เอากลางแล้วก็วัสดุ เนี่ยเอาสูงนะครับ แล้วก็ฉากเนี่ยเราก็เอากลางอันนี้สติกเกอร์นะเอากลางแล้วก็คุณภาพวัสดุเนี่ยเอาสูงฉากมากมายนี่ก็เอาสูงนะฮะแล้วรายละเอียดเนี่ยผมเน้นนะ ไอหมวดรายละเอียดเนี่ยมันจะมีอัตราแยกคุณภาพ HD เงาเนี่ย คือเราเอาสูงสุดหมดเลยนะฮะ เพื่อภาพมันจะออกมาสวยนะฮะแล้วก็อื่นๆเนี่ยผมเอาแค่สูงนะบางคนเอาเกินก็ได้แต่ผมเอาแค่สูงนะฮะ แล้วพอกดออกมานะ ดู detail ชัดกว่าละเอียดที่โปรแกรมที่ตัวเกมมันตั้งให้นะฮะลองดู ผมจะปรับละเอียดนะ ละเอียดตัวนี้ไม่ได้กำหนดเองดูเห็นไหมมันจะไม่ค่อยชัดนะครับตรงเส้นผมตรงหน้าตาเรามันจะไม่ค่อยมีเส้นนะฮะ เส้นความคมชัดจะไม่ค่อยมีลองปรับกำหนดเองนะครับ เห็นไหมมันจะชัดขึ้นนะครับ ถ้าลองปรับสุดดูนะปรับสุดทุกอันนะฮะผมจะลองปรับสุดทุกอันดู อันนี้ปรับสุดทุกอันนี่คือมันจะแหลกนะของผมนะแต่ถ้าของใครปรับแล้วมันไม่แหลกหรือไม่อืดไม่หนืดก็ดีไปนะฮะนี่คือปรับสุดนะครับมันก็ จะโอเคขึ้นนะ ดูดีเทลต่างๆนะครับรอบเมืองรอบอะไรนะครับ ดูความเงาของตัวละครนะ ผมแนะนำให้ปรับตามผมนะโทรศัพท์จะได้ไม่แหลกนะฮะ ต่ำสูงอันนี้ก็เป็นสูงสูง อันนี้กลาง ก็สูงเห็นป่ะมันจะแหลกโทรศัพท์ผมแหลกละ ปัดเริ่มไม่ไปแล้วฮะ ไอตัวนี้ผมเอาสูงปกตินะ ประมาณนี้ย้ำนะคะ3ตัวนี้เอาสูงสุดนะครับ อัตราแยกคุณภาพ HD เงาเนี่ยเอาสูงสุดเลยนะครับนอกนั้นคุณจะปรับเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะไอ้3อันเนี้ยอัตราแยกคุณภาพ HD เงาเนี่ยคุณเอาสูงสุดก็ได้แต่ว่า นอกนั้นคุณเอาแค่สูงธรรมดานะฮะมันก็โทรศัพท์ก็ไปได้นะของผมก็ไม่แหลกนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะเพราะว่าไอ้พวกนี้เราไม่สามารถตั้งได้ละ ก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะออกมาไม่แตกต่างผมลองแล้วนะผมนั่งลองดูแล้วความคมชัดก็ไม่แตกต่างกันมากจากที่เราปรับสูงสุดหมดทุกอันนะฮะมันไม่แตกต่างนะฮะแค่พวก detail ต้นไม้เล็กๆอะไรเงี้ยมันจะหายไปหน่อยๆนะฮะแต่มันก็พอรับได้แลกกับความคมชัดแล้วก็โทรศัพท์ไม่แหลกนะฮะเล่นได้ปกติอะไรเงี้ยนะครับมันก็คุ้มกันนะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูในเมืองก็ได้ ตอนนี้เราอยู่บนสวนสนุกนะดู detail นะครับ ในเมืองนะครับ ตอนนี้อยู่สวนสนุกนะ เนี่ยมันก็จะชัดกว่าเดิมนะครับ ดูเมือง ดูนะครับดูข้างล่างนะ กดเดินปุ๊บตกลงไปเลยครับ กดบิน อ๋อก็ จบกันไปแล้วนะครับกับการสอนปรับภาพให้มันชัดโดยที่มือถือสเปคต่ำก็เล่นได้ก็ไม่หนืดนะคะ ก็ผมยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าไอ้3ตัวนั้นอ่ะให้ปรับสุดนอกนั้นคุณจะปรับต่ำหมดเลยก็ได้นะคะมันก็ยังชัดอยู่นะฮะ นั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ AB-PAKPIN ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับใครที่จะแนะนำให้ผมรีวิวอะไรหรือทำอะไรก็แนะนำได้นะครับ วันนี้ AB-PAKPIN Channel ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ